เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันนี้ครับก็เป็นวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับใครจะดื่มฉลองยังไงก็ขอให้มีสติเนาะและก็ใครเดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยส่วนใครที่ยังคงต้องทำงานอยู่นะครับก็ขอให้สู้ๆและก็อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะครับเอาละครับมากันที่เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างกับแมตช์ส่งท้ายสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ในการบุกไปเยือนทัพหมาป่าวูฟแฮมตันที่โมลินิวสเตเดียมเดี๋ยวเราจะมากันที่ Press Conference ก่อนเกมกับวูฟแฮมตันกับทางเอริค เทนฮากกันก่อนนะครับดูเทนฮากเนี่ยที่ออกมาตอบคำถามทุกประเด็นเลยนะครับที่น่าสนใจก่อนลงสนามเจอกับวูฟแฮมตันในช่วงหัวค่ำวันนี้ครับเรามากันที่ประเด็นแรกนะครับกับพัฒนาการของอารอนวันบิซาก้าซึ่งโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับในช่วงที่ดิโอโกดาโลมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตและเขาก็สามารถทดแทนมันได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า อันดับแรกคุณต้องได้อยู่ในสนามเสียก่อนแต่ทว่าในช่วงครึ่งซีซั่นแรกเขาทั้งมีอาการบาดเจ็บและก็มีอาการป่วยทำให้เขาไม่มีบทบาทในทีมมากนักแต่ผมคิดว่าพักเบรกที่ผ่านมาส่งผลดีต่อเขามากเลยนะเขากลับมาฟิตและได้ไปเก็บตัวซ้อมที่สเปนรวมถึงได้ลงเล่นด้วยตอนนี้เขาได้กลับมาลงเล่นแบบจริงจังอีกครั้งและเขาก็ทำได้ดีมากๆเลยนะดังนั้นผมจึงพอใจกับผลงานของเขาอย่างมากเลยล่ะแต่การแข่งขันภายในทีมน่ะคือสิ่งสำคัญที่เราต้องการอยู่แล้วส่วนเรื่องการพัฒนาการเล่นของเขาน่ะก็น่าจะเป็นจากการซ้อมนั่นแหละด้วยโค้ชและก็ด้วยการฝึกซ้อมและเขาเองก็ต้องพยายามที่จะได้ลงเล่นด้วยจากนั้นคุณก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเองแหละและสิ่งที่แน่นอนก็คือคุณก็จะเติบโตขึ้นด้วย มากันที่ประเด็นต่อไปนะครับกับเรื่องของกองหน้าซึ่งทางเอริค เทนฮากนะครับก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าเขาต้องการกองหน้าตัวใหม่เข้ามาสู่สโมสรครับโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามถึงประเด็นนี้ว่าผมคิดว่าตอนนี้เรามีทีมทั้งทีมเรามีนักเตะที่ตรงกับเกณฑ์ที่เราต้องการอยู่แล้วแต่ด้วยจำนวนเกมที่รออยู่ข้างหน้าฟุตบอลลีกเนี่ยมันแข่งขันกันสูงมากนะ ซึ่งถ้าคุณต้องการชนะคุณต้องการจะเป็นแชมป์คุณก็ต้องการนักเตะที่เพิ่มมากขึ้นแต่มันก็ไม่ใช่แค่จำนวนนะแต่มันต้องมีคุณภาพด้วยและคุณก็ต้องการนักเตะที่ให้คุณน่ะปรับเปลี่ยนแท็กติกได้ดังนั้นแล้วตอนนี้เรากำลังมองหานักเตะที่ถูกต้องสำหรับทีมของเราอยู่คนที่ตรงตามเกณฑ์ของเราและก็เหมาะสมในด้านการเงินด้วย มากันที่ประเด็นต่อไปนะครับพูดถึงเจ้าหนูอเลฮันโดกานาโชกันบ้างซึ่งเกมที่ผ่านมากับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเจ้าหนูรายนี้ก็โชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีทีเดียวและเอริค เทนฮากก็ยอมรับครับว่าพอใจอย่างมากโดยทางเทนฮากนะครับก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ว่า เราต้องการตัวสำรองที่ลงไปแล้วมีบทบาทต่อเกมนะ และนัดนี้อเลฮันโด กานาโชก็เป็นอีกครั้งที่ผมพอใจกับฟอร์มการเล่นของเขาอย่างมาก นักเตะหลายคนที่ลงไปก็โชว์ผลงานได้ดีนะ เฟร็ดก็ยิงประตูได้ ส่วนตัวสำรองคนอื่นๆ ก็ทำได้ดีมากด้วยเช่นกัน อีกอย่างในส่วนของเกมรุกนะคุณก็ต้องการนักเตะที่สามารถลงไปแล้วสามารถเปลี่ยนเกมได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงไปเพื่อยิงประตู ลงไปเพื่อรักษาสกอร์ หรือว่าลงไปเพื่อเล่นเกมสวนกลับก็ตาม มากันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับ พูดถึงคู่แข่งในเกมค่ำคืนนี้ก็คือวูฟแฮมตันว่ามีเวลาศึกษาคู่แข่งทีมนี้มากแค่ไหน โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามถึงประเด็นนี้ว่า ก็อย่างที่คุณบอกมานั่นแหละว่าผมนะเพียงแค่โฟกัสกับเกมนัดที่ผ่านมากับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนนะ แต่ผมก็ได้ดูแผนการเล่นพื้นฐานของวูฟแฮมตันมาด้วยบ้างเช่นกัน ผมได้ดูผลงานของพวกเขาในเกมกับเอเวอร์ตันมาแค่สั้นๆนะ และผมก็จดข้อมูลมาแล้วบ้าง แต่หากว่าคุณหมายถึงรายละเอียดลึกๆนะผมคงไม่สามารถบอกได้หรอก หรือแผนการเล่นอะไรทำนองนั้น ผมว่าคุณต้องมารอลุ้นในเกมคืนนี้เอา เรามากันที่พรีวิวเกมช่วงหัวค่ำวันนี้เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเยือนหมาป่าวูฟแฮมตันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย โดยเกมคู่นี้ครับถ่ายทอดสดผ่านทาง True Vision เอช ดี หนึ่ง ครับ เรามาเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านวูฟแฮมตันกันก่อนสำหรับทัพหมาป่าวูฟแฮมตันนะครับ อันดับในตารางคะแนนตอนนี้นะอยู่อันดับ สิบแปด แข่งไป สิบหก นัดมี สิบสาม แต้ม แต่กับ สอง เกมล่าสุดภายใต้กุนซือใหม่อย่างคูเลนโลเปเตกีนะครับ ทัพหมาป่าวูฟแฮมตันนะก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาก คว้าชัยได้ สอง เกมติดทั้งเกมลีกคัพรอบ สิบหก ทีมนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะจิลลิงแฮมไป สองต่อศูนย์ และเกมลีกนัดล่าสุดด้วยการบุกไปชนะเอเวอร์ตันถึงกูดิสันพาร์ค สองต่อหนึ่ง สำหรับเกมนี้ครับวูฟแฮมตันก็ยังคงไม่สามารถใช้งาน สอง แนวรุกตัวเก่งอย่างเปโดรเนโตและก็ศูนย์หน้าตัวเป้ารายใหม่ที่เพิ่งดึงเข้ามาอย่างซาซาคาลาซิกได้นะครับ เนื่องจากว่ายังคงเจ็บทั้งคู่ ส่วนตัวที่ยังต้องเช็คความฟิตนะครับก็มีดานิเอลโพเดนส์ จอห์นนี่กาสโต และก็บูบากาตาโอเร่ซึ่งในรายของดานิเอลโพเดนส์นะครับมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยในเกมที่ผ่านมากับเอเวอร์ตันแต่จากรายงานก็น่าจะฟิตทันลงสนามเจอกับทัพปีศาจแดงนะครับส่วนตัวหลักที่เหลือนะครับทั้งรูเบนเนเบส ดิเอโกคอสตา และก็จามูรินโญ่ต่างพร้อมลงสนามทั้งหมดครับ มากันที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนแมนยูไนเต็ดกันบ้างนะครับทางทัพปีศาจแดงนะครับเกมที่ผ่านมาเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์แบบสวยหรูเลยครับ สามต่อศูนย์ และจากตารางคะแนนตอนนี้นะครับหากว่ากองทัพปีศาจแดงบุกมาคว้า สาม แต้มที่บ้านของวูฟแฮมตันได้ ก็จะขึ้นมาอยู่ top four ชั่วคราวครับด้วยการมีแต้มนำสเปอร์อยู่ สอง แต้ม และที่สำคัญนะครับเราก็จะแข่งเท่ากับสเปอร์ด้วยที่ สิบหก นัด ส่วนทางสเปอร์นะครับก็จะมีโปรแกรมแข่งอีกทีในวันที่ หนึ่ง มกราคมด้วยการเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าครับส่วนเรื่องความพร้อมของทางแมนยูไนเต็ดนะครับก็อย่างที่บอกไปว่านักเตะตัวหลักหลายคนฟิตและก็พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับโดยมีแข้งสามรายที่ยังต้องลุ้นว่าจะสามารถมีชื่อในเกมนี้หรือเปล่าประกอบไปด้วยวิกตอร์ลินเดเลิฟ สกอตต์แม็กโทมิเนและก็ดิโอโกดาโลครับส่วนในรายของเจดอนซานโชนะครับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเจ้าตัวจะกลับมารายงานตัวซ้อมที่สโมสรในวันไหนครับ มาต่อกันที่คาดการณ์รายชื่อตัวจริงจากทางเว็บไซต์ WhoScored กันเลยนะครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านวูฟแฮมตันกันก่อนกับแผน สี่ สาม สาม ในทวันนะครับเป็นโคเซซา สี่กองหลังมีรายันเอ็ดนูริ เนลสันไซเมโด นาธานคอลลิน และก็แม็กซิมิเลียนคิวแมน สามแดนกลางนะครับมีเจามูดินโย รูเบเนเบส และก็แมทธิอุสนูเนส ส่วน สาม ตัวรุกนะครับก็มีกอนซาโล กูเอเดส อาดามาตาเร่ และศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นเดียโกคอสตาครับ มาที่คาดการณ์ฝั่งทีมเยือนแมนยูไนเต็ดนะครับกับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ในทวารเป็นดาบิดเดเคอา สี่กองหลังนะครับมีอารอนวานบิซาก้า ลุคชอ ลิซานโดมาร์ติเนส และก็ราฟาเอลวารานครับสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับใช้คาเซมิโร่กับคริสเตียนเอริกเซนสามตัวรุกนะครับมีแอนโทนี่ มาคัสแรดฟอร์ด และก็บรูโน่ ฟาร์นันเดส ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็เป็นอองโตนี่มาซิยานสำหรับสกอร์ที่คาดการณ์นะครับแมตช์นี้ทาง WhoScored ให้แมนยูไนเต็ดบุกมาเฉือนวูฟแฮมตันด้วยผล สองต่อหนึ่ง ครับ
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม